สวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมมาดูตัวใหม่ในปี 2024 กันบ้างนะฮะคันนี้ราคารถอยู่ที่ 758,000 บาทนะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกนะครับมีสีขาวสี เทาสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะครับถ้าเกิดเอา 3 สีนะอย่างเช่นสีดำสีบรอนซ์หรือสีเทาเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้น 7,000 เป็น 765,000 บาทนะครับนี่ ด้านหน้าในแบบใหม่ในตัว 2024 นะครับต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้นี่เวลาถ่ายคลิปต้องเปิดไฟเลี้ยวโชว์เพราะว่าไฟเลี้ยวเขาสวยนะ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ by LED นะครับไฟเลี้ยวนะครับเห็นไหม สวยไหมฮะไฟเลี้ยวก็ดูเด่นดูชัดเจนมากขึ้นดูใหญ่ดูยาวมากขึ้นนะและที่สำคัญตรงที่ไฟเลี้ยวกระพริบเนี่ยพอเวลาที่เราปิดไฟเลี้ยวนะเขาจะเป็นไฟ daylight คือไฟกลางวันให้เรา นะครับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับในสำหรับไฟตัดหมอกเนี่ยในรุ่นเกรดตัว L นะฮะเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นะลักษณะแบบนี้ นะครับนี่มีช่องลมวิ่งผ่านนะครับสำหรับเอาไว้ลดแรงต้านของตัวรถทำให้ รถแรงขึ้นนะครับ Aerodynamic เนาะนะครับ กระจังหน้านะครับแบบรังผึ้งแบบใหม่อันนี้เป็นแบบขนาดใหญ่นะก็ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับส่วนตัวกระจังนะครับผมเป็นสีบรอนซ์ ตัด เทาเข้มนะครับโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับเป็นแบบ นี้เลยนะ คล้ายๆนะมองอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นแบบว่า ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ใช่ไหม <laughs> นะครับอันนี้เขาจะเป็นสันตั้งตรงขึ้นแนวยาวนะครับก็ดูสวยดูใหญ่ดูอ้วนขึ้นนะครับในรุ่นตัวใหม่นะ นี่มองอารมณ์ด้านข้างด้านหน้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นะครับส่วนตัวล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ10 เท่าไหร่ครับ17นะคุณผู้ชมยางเบอร์ 2556557 นะครับเป็นยาง Bridgestone เป็นยาง HT High Terrain นะครับซึ่งเหมาะกับถนนดำวิ่งแล้วเสียงเรียบประหยัดน้ำมันนะ ด้านหน้าระบบเบรกความปลอดภัยเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกนะมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้นะครับก็ทำให้การเบรกเนี่ยมั่นใจมากขึ้นอยู่ นะครับแล้วก็เบรกได้ชัวร์มากขึ้นนะครับบันไดข้างสำหรับตัวยกสูงจะมีใส่มาให้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับของรุ่นนี้นะฮะเขาไม่ได้มาอยู่ตรงแก้มนะเขาเอาไว้ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Highlander แบบ 3D มาให้นะครับ ส่วนมือเปิดประตูในรุ่นตัวแคปยกสูง LDA แบบนี้เขาให้มาเป็นชุบโครเมียม นะครับเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงานเลย คันที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นรถเดิมๆนะที่เวลาลงเทรลเลอร์มาเขาจะมีสภาพนี้เลยจะไม่ได้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งยังไม่มีอะไรมานะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่บ้านบนครับแล้วก็นี่ครับมีกระจกไล่ฝ้ามาให้สำหรับบานหลังแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเบรกด้านหลังนะครับจะเป็นดรัมเบรกนะคุณผู้ชมเป็นดรัมเบรกนะ แล้วก็มาดูช่วงล่างในเรื่องของแหนบครับรุ่นนี้นะครับความนุ่มไม่แพ้4ประตูนะเพราะเขาใช้แหนบแบบเดียวกันครับเป็นแหนบแบบ3แผ่น นะครับซึ่งเป็นแหนบที่มีแหนบบรรทุกอยู่ข้างล่าง1ตัวเป็นแหนบที่มีขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีแล้วก็ให้ความนุ่มนวลเพราะขนาดของแหนบเขาเนี่ยยาวกว่าแหนบปกติทั่วไป นะครับกันชนท้ายนะครับเป็นแบบ built-in นะครับซึ่งจะเป็น ชิ้นเดียวกับตัว กระบะท้ายนะครับสามารถถอดได้แต่ต้องเอาอะไรมาปิดนะครับก็ทุกวันนี้ร้านแต่งขายรถซิ่งก็มีทำออกมานะครับเพราะว่าถ้าเราเอากันชนท้ายออกแล้วเราไม่มีตัวปิดนะครับมันจะโล่งเลยมันจะมองเห็นแชสซีนะครับก็คืออาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ถ้าใครนะครับชอบแบบเดิมๆเขาก็ นี่เห็นไหมเขาก็ออกแบบมาให้มันมี รอยต่อต่างๆนะครับเนียนเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวรถเลยนะ ไฟเบรกไฟท้ายนะครับรุ่นนี้นะ2024นะครับ LED นะครับ LED 3 ช่องเลยแล้วก็เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยไฟตรงนี้จะเข้มขึ้นเพื่อให้รู้ว่าโอเคตอนนี้รถเบรกนะครับคันหลังจะได้ ปลอดภัยเวลาวิ่งตามเรานะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นชุบโครเมียมพร้อมกล้องถอย มาให้ลักษณะแบบนี้ นะฮะ ส่วนภายในของเจ้ารุ่นคันนี้นะฮะคุณผู้ชมภายในนะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยประตูเปิดได้90องศา นะครับคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยขึ้นลงสะดวกสบายนะครับตรงนี้พนักพิงนะครับมีวัสดุบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็เดิมๆโรงงานมาเนี่ยไม่มีเบาะแคปมานะ อันนี้ วันรับรถเดี๋ยวทางเราจะใส่เพิ่มให้ นะครับส่วนตัวแผงประตูนะครับบุนุ่มเป็นผ้ามาให้นะครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะกุญแจ นะครับเดี๋ยวผมขอปิดอันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียงมันจะดังกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทนะมีให้2ดอกนะครับวันรับรถนี่ มีให้2ดอกตามจำนวนนี้เลยนะ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ครับ นะปรับสูงต่ำได้แล้วก็ตัวเบาะสำหรับเกรด LDA เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นเบาะผ้าให้ซึ่งเป็นลวดลายใหม่นะครับดูสวยงาม นะครับเห็นไหมจะเป็นลักษณะลายแบบนี้ เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็เบาะเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับซึ่งโอบรัดเอวนะครับแล้วก็ตัวนี้ปีกตั้งขึ้นมาเวลาเข้าโค้งต่างๆจะลดอาการเสียการ นั่งเนี่ยเวลาที่รถมาเลี้ยวโค้งบางทีตัวเราจะเอนใช่ไหมแต่ปีกตัวนี้มันจะมาโอบรัดเอาไว้นะครับก็เวลาเลี้ยวโค้งอะไรพวกนี้ก็ดูกระชับขึ้น นะครับ พวงมาลัยนะครับนี่ ตรงนี้จะเปลี่ยนลักษณะใหม่ นะครับมีฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้แล้วก็ตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสามารถปรับตั้งค่าได้ที่ นี่เข็มวัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมปรับตั้งค่าได้ดูการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ระยะทางที่สามารถขับได้ นะครับจับเลขกิโลอะไรพวกนี้ได้หมดเลย trip A trip B นะครับ ตรงนี้ลวดลายใหม่นะในปี 2024 นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ แล้วก็แผงข้างประตูเห็นไหมก็จะออกเป็นโทนสีเทานะครับในสำหรับตัว LDA เนี่ยเขาจะทำเป็นโทนดำตัดเทาแล้วก็เสา A อย่างเงี้ย เสาตั้งขึ้นไปเงี้ยเขาจะเป็นสีขาวเทาหมดเลยจะไม่เหมือน4ประตูนะถ้า4ประตูนั้นเขาจะมีอารมณ์ความเป็นสีดำล้วนทั้งหมดเนาะ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับหน้าตาของตัวเครื่องเล่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมพาดูเมนูคร่าวๆนะครับซึ่งเครื่องเล่นตัวนี้เขาบอกว่ามันเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้ว นะครับแล้วก็นี่ครับมีบอกองศาความเอียงของตัวรถด้วยเห็นไหม นะครับมีบอกองศาความเอียงของตัวรถให้ด้วย นะครับ หน้าโฮมนะครับมีวันที่มีเวลา นะครับวันที่ เวลา นะครับอันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะดูโหมดไหนอย่างอันนี้ก็เป็นวันที่อย่างเดียว อันนี้ก็โชว์ทั้งวันที่และเวลา นะครับก็ดูได้ครบมากขึ้นในหน้าจอเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ช่องเสียบตรงนี้เป็น Type C มาแล้วนะครับเป็น Type C มาแล้วนี่เห็นไหม นะครับ ก็เปลี่ยนตามรูปแบบตามยุคให้ทันสมัยนะครับ ปุ่มแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับปรับแอร์ก็จะเป็นความเย็นพัดลมแอร์นะครับตัวเลือกช่องทางที่แอร์จะออกเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้าบานหลังอันนี้ตัวเปิดปิดคอมแอร์นะครับ ตัวนี้แสดงสถานะของถุงลมนิรภัยแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นช่องเสียบไฟนะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์แปลงเป็นหัวชาร์จได้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนคันนี้ที่เซลล์ต้นพามาดูนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ นะครับราคา 758,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีให้เลือกนะครับในรุ่นนี้นะ แล้วก็ตัวบังแดดมีกระจกมาให้นะครับกล่องใส่แว่นตาครับไฟส่องแผนที่นะครับมีเรียบร้อยหมดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังก็คนที่อยู่นั่งแคปก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับนี่นะครับในตัวปี 2024 นี้ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและจุดภายในนะครับจอเครื่องเล่นก็เปลี่ยน นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็เข้ามาดูนะครับมาสอบถามได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะเซลล์ต้นอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ